รัฐบาลไทยจัดขบวนแห่เฉลิมฉลองความสำเร็จนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยชุดพาราลิมปิก 2016 นะครับหลังจากคว้ามาได้ 6 เหรียญทอง 6 เหรียญเงินและ 6 เหรียญทองแดงนะครับเป็นอันดับที่ 23 บนตารางเหรียญนะครับจากประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 159 ประเทศนะครับแข่งขันที่บราซิลเมื่อวานนี้ครับเริ่มขบวนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับไปยังทำเนียบรัฐบาลโดยได้รับการต้อนรับจากแฟนๆกีฬาแล้วก็ประชาชนนะครับที่อยู่ตามเส้นทางผ่านนะครับถนนรามคำแหงเข้าสู่ถนนพระราม 9 มาดินแดงนะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิพญาไทเพชรบุรีไปยมราชนะครับก่อนที่จะไปถึงทำเนียบรัฐบาลนะครับก็ทักทายต้อนรับกันอย่างอบอุ่นทีเดียวครับขณะที่ช่วงค่ำครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประธานในงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของนักกีฬาพาราลิมปิกของไทยนะครับที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะครับพร้อมกับมอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่รวมทั้งสมาคมกีฬานะครับแล้วก็นักกีฬาที่ไม่ได้เหรียญรางวัลด้วยนะครับรวมทั้งสิ้น 182 ล้าน9แสนบาทนะครับโดยเฉพาะเจ้ากรครับพงศกรแปรยอนักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งที่คว้ามาได้ 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงินนะครับก็รับคนเดียวสูงสุด 24 ล้านบาทนะครับประวัติวโหรัมนะครับนักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งที่คว้ามาได้ 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินครับรับไป 19 ล้าน 2แสนบาทครับ
ก็เดี๋ยว อีกไม่นานนี้ก็คงจะมีการ
ประวัติก็เผยว่าดีใจครับที่รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของนักกีฬาคนพิการตลอดจนเอาใจใส่อย่างเต็มที่นะครับส่วนอนาคตของตนเองก็อยากจะเข้าแข่งขันโอลิมปิกเกมอีกครั้งในอีก
ก็ดูในการ
4 ปีข้างหน้าที่ญี่ปุ่นครับ
ต้องคิดใช่ครับผมยังมีเวลาต้องดูตัวเองก่อนว่าไหวไหมครับผม
แล้วคิดว่าศักยภาพตอนเนี้ย พอได้ไหม
ก็ ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็จะตั้งใจก็พยายามจะคุมตัวเองให้ได้อีกสักรอบหนึ่งครับผม
ก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมพาราลิมปิกของไทยนะครับประวัติวโหรัมทางด้านของวัชรพลวงศาครับที่คว้ามาได้ 2 เหรียญทองจากกีฬาบ็อกเซียก็บอกว่าหลังจากนี้ก็คงจะต้องเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับเพื่อทำผลงานเข้าแข่งขันพาราลิมปิกเกมอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับผมนะครับผมก็ถือว่าดีใจสุดๆครับเพราะนี่คือเหรียญที่สุดของในชีวิตแล้วเพราะว่าเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาบุคคลด้วยก็ถือว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วครับ
แผนจากนี้ไปเราจะต้องทำอะไรต่อไปครับ
ก็แผนต่อจากนี้ไปครับ ก็ ต้องเก็บตัวแล้วก็ฝึกซ้อมเพื่อไปเก็บคะแนน เพื่อสะสมไปต่อยังญี่ปุ่นอีก4 ปีข้างหน้าครับเพราะว่า ครั้งนี้ก็ เราก็ยังแบบคิดว่าดีที่สุดแต่เราคิดว่าก็ยังดีไม่พอครับเพราะว่าการได้มาเหรียญแรกนั้นก็ ต้องการอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองทำได้จริงหรือเปล่าอย่างที่เราทำไว้ครับ
ก่อนงานเลี้ยงจะจบลงนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียังร้องเพลงกำลังใจนะครับมอบให้นักกีฬาคนพิการนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อีกด้วยนะครับไปฟังเสียงของท่านกันสักเล็กน้อยครับ